สวัสดีครับทุกคนพบกันยามเย็นนะครับ ให้อาหาร หมูน้อยนะครับ <laughs> กินอย่างเมามันเลย โอ้โห ก็จะมืดๆหน่อยนะ พอดี ไม่มีแสง แสงมีแค่นี้แหละ โอ้ กินจะหลังแอ่นแล้วนะครับ ภาษาอีสานเขาเอื้นว่าหลังเป๋เลย <laughs> กินแล้วก็นอน ไม่ใช่จะกินแล้วก็ขี้ เตรียมหาขี้แล้วทีนี้ เตรียมแล้ว เตรียมหาที่ขี้แล้วทีนี้ อีคืออะไรวะ อันนี้ตัว แม่พันธุ์ กินแล้วก็เคาะนะครับ กินเสร็จแล้วก็นอน อยู่กับขี้เลยทีนี้ นอนเกลียกขี้ กินปุ๊บเยี่ยว กินแล้วก็เยี่ยวไปทีเอ้า ตัวหนึ่ง นี่ครับกินเสร็จมันก็นอน ตรงนี้แหละน้ำเยี่ยวมันไหลมานี่แหละครับ <laughs> ตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โหเหลือแต่เบ้าตา <laughs> ตาแดงด้วยนะทีนี้ ตัวนึงก็นอนละ เดินพาเหรดเดินขบวนรอบคอกอยู่ กินเสร็จแล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับมาขี้ตรงนี้เมื่อก่อนนี่จะขี้ตรงนั้นนะครับ ตรงมุมนะ แล้วก็ขยับมาทีละนิดทีละนิด จน ทุกวันนี้ผม เข้าประตูไม่ได้เลยเพราะขี้ขวางทาง มันขี้ดักหน้าผมผมเข้าไม่ได้ผมต้องปีน ตรงนู้นนะเข้าฝั่งแล้วก็ไม้ กระดานมาพาดแล้วก็เดินมาเทตรงนี้เพราะว่า ถ้าเกิดผมเดินผ่าคอกมันจะ จมูกมันนะ มันจะชนผมอย่างเดียวเลย <laughs> นอนเกือกขี้แล้ว เดี๋ยวส่องไฟให้ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โห นี่ นี่นะครับนอนเกือกขี้แล้ว <laughs> โอ้ ทักทายยามเย็นนะครับทุกคน เขาจะกินเสร็จแล้วเขาก็จะนอนนะครับ น่ะ <laughs> กินเสร็จแล้วก็หยอกกันแล้วทีนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเบาตา ตัวนู้นก็ นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับ ชีวิตของเขา กินแล้วก็นอน นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินแล้วนะครับ เนี่ยนอนขวางประตูไว้เลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นที่เขา ขี้นะครับ แล้วก็เยี่ยว มันจะเย็น เย็นแล้วก็จะนอน พอตื่นเช้ามานี่ยังกระเกือกตมเลยนะ เหมือนขี้โคลนนะ เอาหยอกกันเข้าไป น้ำหนักตอนนี้น่าจะประมาณ 25 โลถึง 30 นะครับ ไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้ตัวเล็กสุดเลยครับ ตัวนี้ ตอนนี้ให้อาหาร อยู่ ตอน ทุ่ม 1 ทุ่ม 9 นาที ปกติไม่ได้ให้ค่ำ แต่ พอดี ติดธุระเลยยังไม่ได้ให้ ก็เลยมาถ่ายตอนกินให้พี่น้องได้ดู โอ้โหเหยียบเลย เหยียบเลยนะ เหยียบ มันจะมีตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่ตัวนี้ น้อยกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ เนี่ยนอนหน้าเขาแล้ว <laughs> ดมตูด <laughs> นอนต่อแถว ตัวที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็น ตัว เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน กวนเขาแล้ว ตัวนี้น่าจะ พอๆกับตัวนั่นนะครับ 3 ตัวที่ใหญ่ก็มีตัวนี้แหละ 1 ตัวที่นอนอยู่นี่ เห็นไหม เกียกขี้แล้ว โอ้โห มาเห็นไหมเขาจะมานอนตรงนี้ เพราะว่ามันเย็นครับ อากาศที่นี่ก็ร้อนมากเลย เหยียบแล้ว เหยียบแล้ว <laughs> <laughs> โอ้เบียด เบียดอย่างเดียว เนี่ยครับตอนนั้นน้อยกว่าเพื่อนเลย เนี่ยก็จะนอน เล่นโคลนเลยนะครับ นี่ ดูหลังเขา เปเอสเลียดหลังเนี่ย นอนสบาย เกือกขี้พรุ่งนี้เช้ามานี่โอ้โห ขี้มันจะแห้งมันจะเป็นดำๆนี่ ทั้งตาทั้งหน้าดำหมดเหลือแต่เบ้าตา โอเคมาถ่ายพี่น้องได้ชมกันครับ อาชีพเลี้ยงหมูก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ ใครหลายๆคนกำลัง สนใจก็ เป็นอาชีพเสริมก็ได้อาชีพหลักก็ได้นะครับ อุ้ย ตกใจแล้ววะ เงียบกิ๊บ ดินต่อ <laughs> โอ้ ผมคงไม่ รบกวนเจ้า หมูน้อยแล้วนะครับปล่อยให้เขานอนพักผ่อน ตัวนึงอยู่ห่างเพื่อน โอเคมาแล้วมาถ่ายรูปดิ โอเคครับทุกคน น่าจะเย็นนะมันนะ กิน ดูท้องเขา <laughs> ท้องนี่ป่องมากเลย ตัวหนึ่ง ก็นอน นี่ก็นอนคู่นะครับ นอนคู่กัน มีอยู่8ตัวนะครับตอนนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ